ในยุคปัจจุบัน กับการหารายได้เลี้ยงชีพ ซึ่งมีความหลากหลาย ตามความรู้ ความสามารถ และบางคนอาจยอมเปลี่ยนแปลงตนเอง มองหาอาชีพใหม่ๆ เพื่อสร้างรายได้ แต่ยังมีคุณลุงท่านหนึ่ง ที่ยังคงเอกลักษณ์ ยังคงใช้จิตวิญญาณ ความเป็นศิลปะ ผสมผสานกับวัฒนธรรม ของการเป็นนักปั้นที่สืบทอดมา
คุณลุงคะสวัสดีค่ะคุณลุงชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อลุงบัวครับ
คุณลุงกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
กำลังปั้นตัวน้ำตาลครับ
แล้วหนูอยากรู้ว่าคุณลุงไปรู้จักวิธีการทำแบบนี้ได้ยังไงเหรอคะ
ได้มาจากพ่อใหญ่ครับ
ที่เราโค
ที่อยู่โคราชครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วคุณลุงคิดว่าที่คุณลุงทำอยู่อะมันยากไหมคะแบบต้องฝึกนานไหม
ตอนแรกก็คิดว่ายากนะ พอทำปั้นทุกวันก็ชินไป
แล้วคุณลุงรู้สึกภูมิใจไหมคะที่แบบว่าเราได้ทำอะไรเงี้ยแล้วให้เด็กๆได้กินอะไรเงี้ย
ภูมิใจครับ เป็นขนมโบราณนะครับ เป็นศิลปะสืบทอดนะครับ
คุณลุงแบบว่าคิดไหมว่าคะว่าแบบคนที่จะทำอันนี้อีกอะต้องแบบมีอะไรบ้างค่ะต้อง
ต้
ยังไง
องมีใจเย็นต้องอดทนนะครับ
อ่า
ครับ
แล้วก็อยากรู้ว่าค่ะว่าอาชีพเนี้ยค่ะเกี่ยวข้องกับศิลปะวัฒนธรรมอย่างไรคะแบบว่าที่เราปั้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เป็นรูปสัตว์ต่างๆครับ เป็นขนมดั้งเดิมนะครับ
อ๋อค่ะ
เด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้ครับ
ก็เลยอยากแบบว่า
กับอยากสืบทอดไง
อ๋ออยากสืบทอดวัฒนธรรมให้แบบว่าให้คนรุ่นใหม่รู้จักใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยแบบว่าทำเป็นรูปมาให้เด็กๆกิน
ใช่ รูปสัตว์ตามใจเด็กแหละ
ค่ะ
เด็กสั่งอะไรก็ปั้น
ขนมน้ำตาล เป็นอะไรที่สร้างรอยยิ้มให้แก่เด็กๆ และลูกค้าทั่วไป คุณลุงบัวก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ใช้วิชาชีพเลี้ยงตนเอง ถึงแม้ว่าจะมีรายได้ไม่มากมายนัก แต่มันก็เป็นจิตวิญญาณ ผ่านความเป็นศิลปะในงานปั้นน้ำตาลที่หลากหลายสีสันน่าสนใจแก่ผู้พบเห็น ทำให้สร้างรอยยิ้มแก่เด็กๆ สืบสานความเป็นศิลปะในชุมชน อย่างภาคภูมิ
ขอบคุณค่ะคุณลุงไม่ใช่
ไปเด้อ เก็บอุปกรณ์
เก็บอุปกรณ์ในห้อง
เบอร์สองสาว